ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน อยู่บางแสน วันนี้เราจะพามากินสิ่งที่มันเป็น
ไวรัลในช่วงนี้
กระแส ในช่วงหนึ่ง
ก็คือปลาหมึกช็อตนั่นเอง
ร้านที่เป็น original ของปลาหมึกช็อตเจ้าแรกของบางแสนนะคะ ก็คือร้านบ้านเพื่อนบางแสน ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านคันแหละเขาแล้ว
เดี๋ยวเราใช้กล้องใหญ่ถ่ายดีๆดีกว่าอีกทีหนึ่ง
ใช่
เราอยู่กันที่ชลบุรีนะคะ ติดหาดบางแสนเลยค่ะ เราจะมาชิมที่วัยรุ่นเขาชิมกันที่เขากินกันเขาบอกว่ามันอร่อยมาก มันแปลกมาก มันสดมาก นั่นคือหมึกช็อตซาซิมิหมึกช็อตอะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้หมึกช็อตมันเป็นหมึกเป็นตัว
ตัวเป็นๆเลยอันนี้มันเป็นซาซิมิ
อันนี้มันคนละอย่าง
อ๋อไอซาซิมิจิ้มมัสตาร์ดโอ้ยไม่ใช่วาซาบิ
ส้มเช้งก็คือหมึกช็อตอะที่นี่เป็นเจ้าแรกของบางแสนเลยก็คือหมึกช็อตที่เห็นดังๆเป็นไวรัลเป็นกระแสกันก็คือที่นี่
อ่าฉะนั้นเราจะลองเราต้องมาลอง original
ถูกต้อง
ชอบมากเลยวันนี้ลูกฉันแต่งตัวแบบสีสันแบบโหร้อนแรงมากมาทะเล
summer
summer เพราะนานๆไม่ค่อยเห็นคิมใส่ชุดสีๆนะคิมจะใส่แต่สีดำกับสีขาวเท่านั้นเนาะทำไมต้องเอาแมวอะลูกอิ่มจัดลูกฉันอิ่มจัด
อิ่ม
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนชั้นสอง
ไปชั้นสองค่ะ
อยู่ที่ร้านบ้านเพื่อนบางแสนนะคะลืมบอกชื่อ
อ่า
หนูสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วสิ่งที่หนูสั่งไปคือหมึกช็อตปลาหมึกกล้วยแล่ไซส์ M
โอ้ยอันนั้นไงตรงนั้นซาซิมิ
แล้วก็ต้มข่าทะเลหม้อไฟ oyster แล้วก็มีไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลอันนี้คือ signature ของเขาไงแซลมอนดองน้ำปลาแล้วก็สามชั้นน้ำปลาทอดน้ำปลา
โอ้ยคือมาต้องสั่งว่างั้นเถอะ
ใช่คือเมนู signature ของเขา
มาต้องสั่ง โอเคเดี๋ยวเราก็มาพิสูจน์ว่าจะอร่อยขนาดไหนตอนตอนนี้ยังไม่อร่อยนะตอนนี้เริ่มร้อน
ร้อนเดี๋ยวรออาหารมาก่อนแล้วเราค่อยมาถ่ายกันอีกทีหนูขอเวลาถ่ายรูป
โอเคได้มานี่ต้องถ่ายรูปเพราะว่าวิวสวยด้านหน้าเห็นเป็นทะเลเลยที่แม่เห็นใน
ถ่ายกัน อาหาร
TikTok อะไข่นึ่งอะปู
มี สั่งไปแล้ว
หม้อไฟกันนะโอ้โหผู้ร่วมทริปเราเดี๋ยวผู้ร่วมทริปมาด้วยผู้ร่วมทริปอะใจไหม
ต้องมาช่วยกันกินด้วย
ไม่เหลือนึกว่าจะปฏิเสธ
เออ
มาแล้วหมึกช็อตเรามาแล้ว มันดูดซีฟู้ดจะได้ครีมดูดู
โอ้ยปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย
โทรหาลูกด่วนเลย
ปึ๊บแบบนี้เลย โอเคมา
เร็ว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 ไม่รู้อ่ะก่อนอื่นหนูต้องกินอันนี้ก่อนอ่ะ
ทำไมทิ้งตัวนี้ให้แม่อะ
อุ้ยเจ๊มันพ่นสีดำมาตัวอร่อยเลยนะตัวหวานเลยอะเออ
เหรอโอ้โหแล้วหยก
เฮ้ย
ยกเสื้อเพื่อนอ้าวอ้าว
หยดเลย
หืม
อร่อย
อร่อยมาก
เช็ดช่วยเช็ดชู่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 
ขอ ขออีกสามตัวเจ้า ขอทิชชู่หน่อยจ้า
ขอเช็ดชู่เช็ดชู่ด้วย
ไม่ใช่พนักงาน
โอเคนะ
สุดยอด
อ่ะ
กระดาษทิชชู่จ้า
อ่ะอุ้ยแล้วของแม่ของแม่มาส่งแล้วแต่ของแม่มันตายแล้วป่ะอุ้ยเพื่อนละครั้งแรกในชีวิตของฉัน
พิมพ์ระวังนะลูก ใช่ ฮะ ฮะ
นี่เหรอที่บอกจะกินหัวด้วยเหรอ
ใช่ กัดหัวเลยแม่ กัดแค่หัวก่อน มันไม่ดิ้นแล้วอะ
หนูจะกินตอนมันดิ้นคนเดียว
หนู
อร่อยมากอ่ะหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
สามตัว มันเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะถามเจ๊ก่อนนะ
อืม ซีฟู้ดเขาอร่อยมากอ่ะ
ใช่
ซีฟู้ดเขาแบบ
คือซีฟู้ดเขาอร่อยมาก
โอเคเลย
ซีฟู้ดแบบว่า
หนู หนูนี่กินไปอย่างนี้เลยแล้วก็ยกน้ำซุปไอ้ยกซีฟู้ดขึ้นอย่างนี้เ
เออ
กรอกปากอะนะ
ออ เออไม่ต้องไม่ต้องจุ่มแล้วเอากินเข้าไปเลยอ่ะยกซีฟู้ดยกเลยลูกดกเลย
แต่ซีฟู้ดอร่อยจริง
ไม่กล้าอร่อยโอเค
หัวหวานเจี๊ยบเลยมันกรอบอืม
อย่าให้มันตาย
อุ้ยดูดิ ดูดิ
มันดิ้นอยู่
นี่เมนู signature อีกอย่างหนึ่ง
โอ้ยน่ากินมาก
ใช่ แต่หนูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นน่ะ
เออ
ดูนี่คือสิ่งที่หนูใฝ่ฝัน
มาเต็มโต๊ะเลยตอนนี้
พี่หยก ปากเลอะดำ
โอ้ ขอโทษนะคะ
ของหนูอ่ะหนูเริ่มไหม
ไม่เลอะ
หมึกทั้งนั้นเลยอะลูกเออจ้ะต่อไปเป็น
แต่พี่หยกเลอะ
หมึกซาซิมิ
หมึกซาซิมิสดไม่สดไม่ต้องมาพูดถึงนะเพราะคือมันปะมันเป็นอะแล้วมันทั้งใสแบบนี้เนาะ
พี่หยก
จิ้มนี่แล้วก็ขอแอบจิ้ม ซีฟู้ดของเขาตรงนี้ อร่อยมากอืม กรอบ
อร่อยมากเลย
อืมกรอบหวานกรอบ
กรึบกรึบอะ
อืม
หอยนางรม
อ่ะ
ทำให้หนึ่งดิแม่
คอเลสเตอรอลสูงแน่ฉันวันนี้แม่กินไม่ได้
ทำให้หนูหน่อย
อ่ะทำให้หนู
เผากับอันนั้นเยอะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยมากจริงนะ
เออ
ๆใหญ่จริงหอยที่นี่ใหญ่มาก
ชนะเลิศอะ
พ่ออยากกินนะคอเลสเตอรอลสูง
แล้วกิ่งกินได้ไหม
กินได้
ไก่ขอช้อนหน่อยค่ะ
หืม
หือคือ
หือทุกคำ
หือทุกคำยำ
ทุกร้านด้วย
โดนใจทุกร้าน
ทุกตัว
พอลูก
ใจเย็นๆอยู่วาม
โอ้โห โหยแก้วอะ อือทุกคนมันสะลึมปึ้งมากอะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยมากละมุนลิ้นอีกแล้วอะ
มันพูดไม่ถูกใช่ละมุนลิ้นแล้วก็
ใครมาบางแสนนะหนูขอร้องอ่ะ
มันจะมี
มากินเถอะ
แล้วมันมี texture ของกระเทียมเจียวอ่ะ
หอยนางรม
โอ้จริงละ
ขนลุกเลย
แล้วมาบอกหนูว่าหือทุกคำ
เออ
อร่อยอร่อยไข่ตุ๋นอร่อยมาก
อร่อยมากอ่ะหอยนางรมสดมาก สดจริง
มันเด้งจนสู้ลิ้นอะ
อืม
สู้ได้
เขาหน้าเขาหลังมาอีก
แล้วมีเมนูเผ็ดๆแล้วก็ไข่ตุ๋นเนี่ย
จริงเหรอเจ๊
ต้องมาอีก
ไม่แล้วมันใกล้ไงตรงนี้มันคือหาดวอนใช่ป่ะเลี้ยวมานิดเดียวมันถึงเลยแล้วโรงแรมที่เรามานอนประจำมันคือเนี่ยติดกันเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ๆใช่นี่คือหาดวอน
นี่ไงตึกนี่ไง
เออโรงแรมก็ถูกด้วยสามชั้นทอดเกิดมากเอาแกสามชั้นทอดพวกเราอือหือ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อือหือดอมไหม
ตากล้อง
ก็น้ำลายจะไหลแล้วน้ำตากล้องอะเราอื้อหือกัน
เดี๋ยวตากล้องเป็นลมนะ
เราอื้อหืออื้อหือกันอะ
ดูหมูทอดดิเหมือนหมูกรอบอะ
ไม่ต้อง
ตากล้องแอบกลืนน้ำลายนิดนึง
เฮ้ย หมูกระโดด
อร่อยมากอุ้ยทำไมหมูทอดมันอร่อยได้แบบเนี้ย
อุ้ยจริงเหรอของกินบ้างดิ
อืมอร่อย
เอาวะไม่เข้าใจอะหมูทอดหมูทอดน้ำปลา
ไม่เขาหั่นชิ้นใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นชุบแป้งบางๆอ่ะแล้วมาทอด ก่อนทอดน่าจะมีการปรุงรสอ่ะ
คือแล้วมันกรอบมากอะแล้วเขาราดน้ำปลาแบบที่เวลาปลาทอดน้ำปลาแล้วคือจริงๆอะเขาเป็นร้านแบบร้านชิลอะร้าน drink อะ
นี่นะทุกคนจะบอกให้นะ ลองกินต้มข่าให้ได้เลยจ้ะ
ใช่ signature เขาต้องกิน
ต้มข่าค่ะ อร่อยมาก
อ่ะ
ต้มข่า
ต้มข่า ต้มข่าทะเล
อร่อยเลยอ่ะ
ร้านนั่งชิลแล้วอาหารอร่อยขนาดนี้หายากมาก
บ้าใช่หายากไม่มีอ่ะ
ได้อาหารอร่อยด้วย
ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าร้านอาหารก็คือร้านอาหารเลยอันเดียวนะแม่ชิมอันนี้นะต้มข่ารวมทะเล
ต้มข่าทะเล
ต้มข่ารวมทะเล
ทำไมมันมีความเหมือนหล่นยังไงไม่รู้อะ
ใช่
เฮ้ยเอ๊ะ
มันกลมกล่อมเนาะ
อืมใช่แล้ว
อันนี้เครื่องดื่ม
เราสั่งชามะนาวไปหน่อยเออโซดามะนาว
อร่อยทุกอย่างที่สั่งมาเลยอ่ะ
ต้มข่าทะเลมันมีความ
อร่อยทุกอย่างที่สั่งมาได้ไงวะ
ที่คิมพูดเมื่อกี้มันมีความเหมือนหล่นๆเพราะมันมีกะทิไงนี่คือเขาใช้กะทิจริงนะอร่อยอ่ะจะพูดยังไงมันกลมกล่อมมันมีเปรี้ยวนิดนิดเค็มนิดหน่อย
ใช่ อุ้ยน้ำก็อร่อยอ่ะ คือถ้าเรามาสายแบบ เด็กน้อยเรามาได้เพราะว่าเป็นคาเฟ่ด้านบน แล้วก็มีอาหารมีเครื่องดื่มแต่ถ้าเรามาช่วงมืดหน่อย
แล้วก็มีสายดิ้ง
ใช่อยู่ด้านล่าง
ดนตรีด้วย
มีดนตรีสด
ทำไมโทรถามว่าอยู่ไหนก็ตอบว่าบ้านเพื่อน
บ้านเพื่อนคือจะบอกว่าขอยอมรับตามตรงนะ
มันจะจริงนะ
แซลมอนดอง
แซลมอนดองมาละค่ะ
ขอขอยอมรับตามตรงเลยว่าอิ่มมาแล้ว
แต่เราก็หยุดไม่ได้เพราะของมันอร่อย
คลิปนี้เป็นคลิปที่มันคงสั้นมากอะมันมาเร็วไปเร็วแล้วก็รู้แค่ว่าอร่อยอะ
เนี่ยอร่อยถ่าย TikTok ให้เลยอ่ะ
โคตรอร่อยเลยอะ
อร่อยทุกอย่างใครไม่เคยมาอยากให้มา signature คือมาต้องกินหมึกช็อตต้องกินก่อนหมึกช็อตแล้วก็ตก
หมึกซาซิมิอะไรเงี้ยต้องกินอยู่แล้ว
แม่ทำหมึกถ้าถามถึงความอิ่มเต็มสิบให้สิบถ้าถามถึงเรื่องหุ่น เต็มสิบให้สิบเหมือนกันวันนี้สู้ทั้งชุดสู้ทั้งเรื่องกินและสู้ทั้งเรื่องของความอ้วนถึงเวลา ไปเดินเล่นที่ริมหาดทราย
เราจะไปเดินเล่นริมทะเลกันนะคะอุ้ยแสงสวยหนูอยากถ่ายรูป
อ่าได้เดี๋ยวถ่ายคิมทั้งตัวนะตอนนี้พุงพุงป่องมากคิมอ่ะ
ดูคิมแม่บุรีพุงคิมอีกแล้ว
ใช่ทุกคนหัวเราะเยาะพุงคิมอ่ะ
อ่าเชิญชวนแล้วกันเนาะวันหยุดเนาะใครที่อยู่เออโพสท่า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 ใครที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบางแสนเนาะหรือก็บางแสนนะเนาะมาบางแสนเนาะสะดวกสุดเพราะว่าด้านด้านหน้าร้านเขาก็จะเป็นแบบติดทะเลแบบนี้อะค่ะบรรยากาศตรงนี้ตรงนี้อ่าววอนเชื่อเลยหลายๆคนก็น่าจะเคยมาแล้วแต่ว่าถ้ามาถึงโดยเฉพาะวันหยุดก็อยากให้ขึ้นไปลองชิมนะคะหมึกช็อตนะคะบ้านเพื่อนแล้วก็มาถ่ายรูปกัน
คนนั้นเขาเห็นเขายืนยกที
ถึงน้ำทะเลจะไม่สวยแต่ว่าแสงสวยมากเวลานี้
เออตอนนี้คือหาดไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่น้ำจะเป็นแบบ สีเข้มๆหน่อย แนะนำถ่ายรูปนะคะ ไม่ควรเล่นน้ำตอนนี้นะคะ แต่อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกัน ได้มาถ่ายรูปสวยๆ ได้มาทานอาหาร อร่อยอร่อยลูกฉันไม่มั่นใจเลยอะเอามาปิดคลิปก่อนลูกจ๋า มาฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามในเพจด้วยนะคะ เพจสามแม่ลูกเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ส้มเช้งสามช่านะคะ เพื่อจะมีกิจกรรมนะคะ อะไรดีๆ สนุกสนาน แล้วก็อาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษ
หรืออยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ
เฮ้ยได้จ้ะ
อ๋อกดกระดิ่งหน่อย คนกด sub เราเยอะแต่ว่าคนดูคลิปน้อยลงอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งพวกคุณไม่ได้กดกระดิ่งหรือเปล่า มันเลยไม่แจ้งเตือนเวลาอยู่แล้วที่เราโพสต์คลิปลงไป เพราะฉะนั้นฝากทุกคนกดกระดิ่งกิ๊ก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 ด้วยนะ
ใช่เห็นบางคนเขาบอกว่ากดว่ากด subscribe แล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นหน้าฟีดเลย
ใช่
อ๋อ ทางที่ต้องกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบายแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย